สวัสดีครับกับผมพชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบกับ ต้นมีหนามนะครับผมนี่ครับ มีหนามนะครับพี่น้อง ต้นนี้มีหนามแต่พอดีผมเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตัดกาฝากได้ช่อหนึ่งครับ นี่ก็ฝากนะครับพี่น้องครับ ดอกเป็นอย่างนี้ครับนั่นต้นนะครับพี่น้อง นี่ ดอกเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ มีแต่หนามทั้งนั้นเลย นี่ครับ ใบเล็กนะครับพี่น้อง แต่หนามล้วนๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ฝากกาฝากหายาก ฝากนี้หายากมาก ไม่ค่อยมีครับ ผมได้มาช่อเดียว นะครับพี่น้องต้นนี้ นะครับท่านใดสนใจทักมานะครับพี่น้องครับกาฝากต้นนี้นะครับผมกาฝากหนาม แต่ทางเหนือเขาเรียกว่า ต้นเล็บแมวประมาณนี้นะครับ เล็บแมวนะครับพี่น้องครับ หนามทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับหนาม หนามทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหมนะหนาม หนามล้วนๆครับ ต้นไม้มีหนามแต่มีกาฝากครับพี่น้อง แต่ไม่ใหญ่นะครับพี่น้องครับ ชอบไม่ใหญ่ นี่ต้นเราดูครับหนามล้วนๆเลยครับพี่น้องครับ ตะคองไม่มีหนามขนาดนี้นะครับพี่น้อง แต่ใบก็ไม่เหมือนกัน ตะคองใบเหมือน ต้น พุทราแต่นี้ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ได้ไว้ฝากเดียวเล็กๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดู กาฝากนะครับที่ผมตัดไปแล้วนะครับพี่น้องครับในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในรถนะครับพี่น้อง นี่ครับต้นเขาครับ ไม่มีเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ผมตัดไปตะกี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ไปช่อหนึ่งครับพี่น้องครับได้ไปช่อเดียว ช่อเล็กๆครับพี่น้อง เดี๋ยวดูอยู่ในรถครับตะกี้ไม่ได้ถ่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่เห็นไหมครับ หนามล้วนๆนะครับนี่ครับ กระฝากเล็บนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจทักมานะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับพชรพลคนกาฝากขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ